เอาละค่ะมาดูดราม่าเรื่องนี้กันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะคุณกันจอมพลังหรือกันกันถัดพงไพบูลย์เวชเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมอาการของลุงกับป้าที่โรงพยาบาลบางปะกอกรังสิตสองนะคะ ก็เยี่ยมเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะ หลังจากนั้นก็ลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ เจ้าตัวบอกว่าตามรายงานเนี่ยอาการของป้าดีขึ้น แพทย์เนี่ยอนุญาตให้คุณป้าเนี่ยกลับไปรักษาตัวที่บ้านได้ แต่ว่าป้าเนี่ยก็ยังกังวลอยู่นะคะ มีกระแสข่าวจ้างมือปืนเก็บกันจอมพลังหนึ่งล้าน
อืม
เออ กลัวเลย กลัวครอบครัวจะถูกเก็บไปด้วย อาการก็ทรุดก็ต้องพักรักษาตัวนะคะ หลังจากการเยี่ยมเนี่ยในการก็อัปเดตอาการคุณป้าบอกยังตื่นกลัววิตกกังวลอยู่ ก็พยายามพูดคุยให้ป้าสบายใจ รวมถึงผอ.โรงพยาบาลก็พูดคุยด้วย แล้วก็หาอาหารพื้นเมืองที่ป้าชอบแกเป็นคนลำปางไงนะก็คลายเครียดไปได้ ส่วนอาการคุณลุงยังน่าเป็นห่วงอยู่นะ แพทย์ตรวจพบน้ำในปอดก็ต้องรักษาต้องระบายน้ำออก ลุงปฏิเสธการรักษาเพราะว่าผวาแล้วก็หวาดกลัวแล้วก็เพ้อกลัวมีคนมาทำร้าย หมอต้องฉีดยาเพื่อขับน้ำออกไม่ได้ ก็พยายามจะดึงสายยางออกก็ต้องไปคุยไปไกล่เกลี่ยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลจัดหมอเรื่องดูแลโรคหัวใจมาประกอบควบคู่การรักษาด้วย ด้านตัวลุงเองเนี่ยพยายามจะพูดคุยสื่อสารแต่ไม่ค่อยถนัดเพราะว่ายังเหนื่อยหอบอยู่ ถ้าไม่ใส่ท่อช่วยหายใจ ออกซิเจนในร่างกายจะลดลงทันทีก็ถือว่าน่าเป็นห่วงอะค่ะ แผลจากการถูกกระแทกเนี่ย ซี่โครงหักหกซี่ ปอดช้ำ กระดูกบริเวณหน้าอกร้าว ก็รักษาควบคู่กันไป แต่ก็ ภาวนาไม่ให้มีอาการแทรกซ้อน เดิมเนี่ยลุงยังมีกำหนดจะออกจาก ไอ ซี ยู ในวันนี้ แต่ว่าพอมีอาการแทรกซ้อน ก็ต้องอยู่ใน ไอ ซี ยู อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ ส่วนที่บอกว่ามีคนจะจ้างมือปืนมาเก็บตนเนี่ยมองว่าไม่เป็นผลดีกับใครเลย หยุดเถอะ ไปดูแลโซนพระรามเจ็ดไป <laughs> เออตอนนี้สภาพจิตใจลุงกับป้า อันนี้พี่กันแกพูดนะดิฉันไม่ได้พูดนะ สภาพจิตใจลุงกับป้าและครอบครัวตอนนี้กังวลเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักอะค่ะ เพราะว่าพอมันมีข่าวเคสคุณกันด้วยเนี่ยแกก็ยิ่งกลัวเลย ส่วนกรณีพีชกับต้องลูกพีชด้วยพีชธรรมดาไม่ได้ด้วย น้องลูกพีชกับนายกเบี้ยว ถ้าอยากจะช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาลก็ติดต่อโรงพยาบาลเลย ถ้าหากไม่อยากคุยกับตนก็ประสานกับเลขาตนเลย ชี้แจงกันไปเลย ตนยืนยันว่าไม่ได้กีดกันทั้งลูกพีชและนายกเบี้ยว ในการเข้าเยี่ยมลุงกับป้า แต่ตอนนี้ต้องเป็นคนกลาง เพราะว่าครอบครัวเขาเซ็นมอบอำนาจเป็นคนประสาน เข้าใจได้ยังคงผวาแหละนึกออกป่ะคงยังไม่อยากคุยอ่ะให้คุณกันแกเป็นคนจัดการให้ก็แล้วกัน
อืม ครับ
ซึ่งไม่ใช่ว่ากดดันจะต้องเข้าเยี่ยมก่อน จึงจะมีการจ่ายค่ารักษาพยาบาลบอกไม่ใช่ก็ติดต่อมาก็แล้วกัน แต่คือเมื่อวานนี้คุณกันแกก็ไปที่สอทนั่นแหละไปแจ้งความตำรวจสบสอทนะว่ามันมีคนไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะไปตรวจสอบดูหน่อยอันนี้นี่นี่
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วแกก็มายืนแถลงข่าวด้วยกันกับคุณ ไตรรงค์ผิวพรรณเลยเออ
อา ครับ เมื่อวานคุณกันมีการไปให้ข้อมูลในรายการโหนกระแสด้วยนะก็พูดเพิ่มเติมนิดนึงเรื่องอาการป่วยที่คุณลุงคุณป้า
อ๋อเหรอ
คุณลุงไม่ไม่อยากให้หมอรักษาเนี่ย เพราะว่าเขากลัวใครจะไปเก็บเขาเหมือนกันไง เอ่อ จนสุดท้ายทางผอ.โรงพยาบาลต้องไปชี้แจงนะครับ
อืม ไม่มีหรอกลุงรักษาเหอะจริงจริง
เออ ส่วนประเด็นสปสายไหมเนี่ยไปตามกันดูแล้วกันโหนกระแสเมื่อวาน โอ้โห สนุกมาก เพราะว่าเจ้าตัวโฟนอินเข้าไปในรายการ แล้วยอมรับเลยบอกตัวเองมีอาชีพนักพนันไปเล่นที่บ่อนเพื่อนบ้าน
อืม
นู่นนั่นนี่
อันเนี้ยเนี่ยที่ไปที่สอทถ้าให้ภาพรวมสรุปนะแกก็ยอมถอยคดีลูกพีชแหละเพราะว่าลูกพี่โทรมาขอแต่แกคงขอลูกพี่อะว่าพี่แต่คดีไอ้สปเนี่ยผมสุดซอยนะ
เออ ครับ อา เนาะ
ผมรู้สึกว่าเกินไปเป็นใครเออดิฉันได้ได้ฟีลแบบนั้นนะนะ
เนาะ ครับ เออเออเออ อ่ะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ
<laughs> ค่ะ
ไปดูทางคมนาคมกันบ้าง ล้อมข้อกันอีกรอบหนึ่ง ต้องดูว่ารอบนี้จะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้มากน้อยแค่ไหน ที่เราเล่าสู่กันฟังไปแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนะว่าอุบัติเหตุเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีปักธงชัยตรงทางลงศาลเจ้าพ่อโทน ที่เป็นจุดเกิดอุบัติเหตุซ้ำซากและล่าสุดเสียชีวิตไปอีก เจ็ด รายนะครับ และก่อนหน้านี้เองตั้งแต่ต้นเมษาเนี่ยคมนาคมออกประกาศแล้วว่าห้ามรถทัวร์สองชั้นห้ามห้ามใช้เส้นนี้ แต่ก็ยังไปวิ่งกันอยู่ เมื่อวานก็เลยต้องมาขันน็อตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยคมนาคม เป็นประธานการประชุมติดตามกรณีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับ แล้วก็เลยออกมาตรการมาอีก สี่ ข้อข้อแรกให้ขนส่งเนี่ยพิจารณากำหนดเงื่อนไขการเดินรถเป็นกรณีพิเศษ ห้ามรถโดยสารสาธารณะประเภทรถโดยสารสองชั้นทุกชนิด ทั้งประจำทางและไม่ประจำทางใช้เส้นทางที่มีความลาดชัน เจ็ด เส้นทางด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือเส้น สามศูนย์สี่ กบินทร์บุรีวังน้ำเขียวนะครับ นอกจากนี้เอามาให้ข้อมูลคุณผู้ชมด้วยเผื่อเจอนะ จะได้แจ้งคมนาคมกันไป ทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดครับ เชียงใหม่ดอยนางแก้ว ทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สามแม่ฮ่องสอนแม่ตีบทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองห้าหกช่วงปัวอุทยานแห่งชาติดอยภูคา ทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งสามบ่อโพโคกงาม ทางหลวงหมายเลขสองสามสามหนึ่งโจ๊ะโวอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แล้วก็เส้นสามศูนย์สี่กบินทร์บุรีวังน้ำเขียว แล้วก็ทางหลวงหมายเลขสี่นะครับ ช่วงเขาพับผ้าพัทลุง อันเนี้ยห้ามรถทัวร์สองชั้นไปวิ่งไม่ว่าจะเป็นประจำทางหรือไม่ประจำทางก็ตามนะให้ทางขนส่งหารือผู้ประกอบการปรับเปลี่ยนเส้นทางเดินรถเป็นเส้นทางอื่น หรือว่าจัดเป็นรถโดยสารชั้นเดียวเข้าให้บริการ ข้อสอง เรียกรถโดยสารสาธารณะทุกคันที่ใช้เส้นทางผ่านจุดเสี่ยงทั้งเจ็ดเส้นทาง ตรวจสอบสภาพทางเทคนิคโดยละเอียดใหม่ทั้งหมด โดยเฉพาะตรวจสอบประสิทธิภาพของระบบเบรก ระบบห้ามล้อนะครับ ให้เป็นไปตามหลักวิศวกรรมยานยนต์และเกณฑ์ความปลอดภัยสาม ต้องดำเนินคดีกับผู้ประกอบการขนส่งและผู้ขับขับรถที่ฝ่าฝืนไม่นำรถเข้าจุดตรวจตามที่กำหนดอัตราโทษสูงสุด นอกจากนี้จัดทำรายงานการเดินรถของรถโดยสารสาธารณะที่ผ่านจุดเสี่ยงทั้งเจ็ดเส้นทางโดยละเอียด เพื่อป้องกันปราบปรามอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น สี่ กำหนดเงื่อนไขเกี่ยวกับมาตรฐานความปลอดภัยของรถโดยสารสาธารณะเพิ่มเติมมีการบังคับติดตั้งระบบตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้ขับรถตรวจสอบยืนยันตัวตนก่อนใช้ยานพาหนะได้ติดตั้งกล้องโทรทัศน์วงจรปิดภายในห้องโดยสารและบริเวณด้านหน้ารถและทางเจ้าหน้าที่จะมีการขอข้อมูลได้ตลอดเวลาต้องสามารถส่งข้อมูลไปยังศูนย์บริหารจัดการการเดินรถโดยสารสาธารณะของทางขบได้ตามที่ร้องขอนะครับทางรัฐมนตรีช่วยยืนยันว่าต้องพูดคุยกับผู้ประกอบการอย่างจริงจังเด็ดขาดรักษาชีวิตประชาชนไม่ให้เกิดการสูญเสียอีกต่อไป แต่ท่านก็ไม่ได้บอกนะว่าแล้วที่ปล่อยปละละเลยจนมีรถสองชั้นไปวิ่งเส้นทางนี้ทั้งที่สั่งห้ามไปแล้วเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงให้ไปวิ่งได้ครับ
ค่ะ มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะ อันนี้เอามาจากอิสรานะคะ มีกระแสข่าวค่ะ ว่ากรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.ท่าอากาศยานไทยจะลาออกจากตำแหน่งนั่นก็คือคุณกีรติกิจมานะวัฒน์เนื่องจากมีความเชื่อมโยง พรรคการเมืองบางพรรคที่ไม่ใช่พรรคแกนนำรัฐบาลค่ะ เอ่อซึ่งทางอิสราเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปสัมภาษณ์คุณกีรตินะคะ บอกว่ายังทำงานอยู่แล้วก็ไม่ได้พูดถึงกระแสข่าวลาออกใดๆเลย อันนี้ไม่สนุกเท่านี่ไงคุณกีรติบอกยังไม่ตอบอะไรนะตอนนี้ยังทำงานอยู่ครับ แต่ที่สนุกกว่าคือแหล่งข่าวจากบมจ.ท่าอากาศยานไทยหรือทอท.ค่ะเปิดเผยกับแหล่งข่าวอิสรานะคะว่าคุณกีรติยื่นหนังสือลาออก ยี่สิบสี่ มีนาคม หกแปด และจะมีผล ยี่สิบสี่ เมษายนอีกสองวันจากทุกคนไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุสาเหตุด้วยนะคะแต่จะมีการนำหนังสือลาออกเข้าสู่ที่ประชุมบอร์ดทอท.วัน ยี่สิบสาม เมษายนพรุ่งนี้จ้ะ คาดว่าก็จะอนุมัติตามที่คุณกีรติยื่นหนังสือมานั่นแหละ แล้วมันเป็นอะไรเหตุผลอะไรเอาหลังจากนี้ไปจะตั้งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่แทนไปก่อนนะคะก็คือหนึ่งให้คณะกรรมการพิจารณาจากผู้ดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่นะคะอาวุโสสูงสุดรักษาการไปก่อนหรือสองค่ะพิจารณาจากความต้องการฝ่ายการเมืองค่ะซึ่ง จะพิจารณาจากคณะกรรมการในทอท.และคาดว่าผู้จะมาดำรงตำแหน่งรักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่คือ ทำทะดำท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 ำปรบมือสิคะรออะไรคุณวิมรุ่งวัฒนจินดาค่ะเหมือนประกาศรางวัล
เออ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 
<laughs> ว่าจะยิ่งใหญ่ไปไหน <laughs> คุณวิมรุ่งวัฒนจินดาเนี่ยเป็นกรรมการอิสระและเป็นคณะทำงานของนายกรัฐมนตรีด้วย เป็นรักษาการแทนก่อนใช่ปะ
เนี่ย อิสราบอกประวัติของนายวิมเนี่ย จบการศึกษาปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิตรามคำแหงครับจบหลักสูตรการป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ห้าสิสิบสี่
จ้ะ
สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ
อ่า อ่า
เคยเป็นกรรมการในคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทย กรรมการอิสระในกรรมการกำกับดูแลกิจการการพัฒนาอย่างยั่งยืนของ พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน แล้วก็กรรมการบริหารบริษัทวินแคปิตอลจำกัดครับ
ส่วนคุณสมบัติของผู้ว่าการทอทประเทศไทยคือหนึ่งต้องมีความรู้ความสามารถในการบริหารธุรกิจการบินและการท่าอากาศยานจากสองไม่มีส่วนได้เสียในกิจการที่กระทำกับทอทหรือในกิจการที่มีลักษณะการเป็นการแข่งขันกับกิจการทอทไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมสามค่ะมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายว่าด้วยคุณสมบัติตามมาตรฐานสำหรับกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจค่ะ
อืม เขามีความรู้ความสามารถด้านธุรกิจการบินเนาะ
เขาเป็นรักษาการ
อ๋อก็เลยเอาใครก็ได้มานั่ง
ไม่ใช่ใครก็ได้นี่ไงเขากำหนดเอาไว้สองอันนี่ไงคือตำแหน่งรองกรรมการหรือ
เออ
ความต้องการของฝ่ายการเมืองจบ
ก็ต้องถามไปที่ฝ่ายการเมืองไงก็เลยเอาใครก็ได้มานั่งเหรอ
ความต้องการของฝ่ายการเมืองไงจบไหมล่ะ
เออ
ไม่ต้องถามอะไรต่อ
ก็ ก็ดีก็ดีจะได้ไม่ต้องว่างมาหาพวกเราอีก
เขาก็มาได้แหละ <laughs> เอาเราไปดีกว่าไม่ต้องมานะจ๊ะนี่ถ้าจะไปไปอิสลา
กับ
นายกคิน เบอร์ทนายก็เอาไปแล้วไปอิสลาถ้าจะไปไปอิสลานะอ่าที่นี่ไม่เกี่ยว
อ่า
เอาละค่ะหมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ